หุยมันดึกแล้วนะพี่ทำไมแต่งตัวแบบนี้ว้าย
มันว่าไง
แล้วพี่กันก็บอกว่า ไม่นะ
ว่าต้องเข้ามาได้อะ น่าเหี้ยกูว่าละ โอ้แม่ ไอ้เหี้ย
กูบอกเลย เห็นเห็นตัวหลังไหม
ก็พูดก็ยังเหมือนปากเดียวอยู่
อะไรนะ
เหี้ยกูเจอเหี้ย
อันอันนี้พี่เป็นโกโกวาปะคะโกโกวาโกซิที่สุนิดา อันนี้เป็นโกโกวาใช่ไหมคะ
ได้
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หันหน้าไปหนูหัน
ไปดี
เดี๋ยวหนูเดินนะโอเคไหม
เอ้ยผมยังไม่ได้หาสไตล์เลย
มันหายตัวเฮ้ยมันหายตัวนี้กู
โกโกวาหาย
ต่อให้ใช้บุญถอด
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
มันทำได้ไง พี่มันก็น่ากลัว
อาจจะเป็นผีเล่นก็ได้
พี่จะหันไปได้ยังหนูจะได้เดินได้เดินนะเนี่ย
ทางบ้านผมอะไรผม
โหถ้าเป็นกูตอนเด็กกูแบบอุ้ยเขาเล่นโกโกวากันเหรอ
แกมึงมาผีเล่นจนรำคาญไม่ได้กลัว
ไอ้เหี้ยกูตก
โกโกวาหายไปอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหนักกว่ามึงก็ กูเหี้ยขอร้องเถอะ
ไหนลองยิ้มดิไหนลองแบบยิ้มยิ้มเหมือนเมื่อกี้ที่เดินมา
ทำไม Roblox เรื่องนี้มันมีแต่เด็กจริงเลยวะไม่มีแบบรุ่นกูเล่นเกมไอ้เหี้ยกูตกใจหมดไอ้สัส แม่งหนักกว่าผีก็มึงนี่แหละเหี้ยดำพิถีมาเลย ดีที่กูปรับฉากเป็นตอนตอนเช้าอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามันกูไม่ปรับเป็นตอนกลางคืนกูแม่งใจวายตายคาหน้าโต๊ะคอมตายหา กูดิ้นตาย